วิธีเอาตัวรอดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว
ขณะเกิดแผ่นดินไหว หากอยู่ในอาคาร หมอบลง drop ทรุดตัวลงกับพื้น หาที่กำบัง cover หาที่หลบใต้โต๊ะเก้าอี้ หรือสิ่งของที่แข็งแรงอื่น ๆ หากไม่มีให้คลุมศีรษะและคอด้วยแขน ยึดจับ hold on จับขาโต๊ะหรือเก้าอี้ให้แน่น และพร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปกับที่กำบัง หากมีการเคลื่อนที่ อยู่ห่างจากหน้าต่างผนังด้านนอก และสิ่งของที่อาจตกลงมา อย่าใช้ลิฟต์นอกอาคาร อยู่ในที่โล่ง ห่างจากอาคารต้นไม้ เสาไฟฟ้าและสายไฟ หมอบลงและคลุมศีรษะและคอ ในรถ จอดรถในที่ปลอดภัย ห่างจากสิ่งกีดขวาง อยู่ในรถจนกว่าแผ่นดินไหวจะหยุด หากติดอยู่ในซากปรักหักพัง อย่าเคลื่อนไหวมากเกินไปเพื่อหลีกเลี่ยงฝุ่นละออง ใช้ผ้าปิดปากและจมูก ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือโดยการเคาะท่อหรือผนัง หรือใช้หวีด หลังเกิดแผ่นดินไหว ระวัง aftershock แผ่นดินไหวขนาดเล็กที่ตามมาอาจทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมได้ ตรวจสอบตัวเองและผู้อื่น ดูว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่ และให้การช่วยเหลือเบื้องต้นหากจำเป็น ตรวจสอบความเสียหาย ตรวจสอบอาคารและสิ่งรอบข้างเพื่อดูความเสียหาย หากอาคารไม่ปลอดภัยห้ามเข้าไป ระวังอันตราย ระวังสายไฟที่ขาดแก๊สรั่วและน้ำท่วม ติดตามข่าวสาร ฟังวิทยุหรือโทรทัศน์ เพื่อรับข้อมูลและคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ ติดต่อขอความช่วยเหลือ หากต้องการความช่วยเหลือโทรแจ้งหน่วยงานฉุกเฉินในพื้นที่ของคุณ การเตรียมตัวล่วงหน้า จัดเตรียมชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน ประกอบด้วย น้ำอาหารที่ไม่เน่าเสียง่าย ไฟฉายวิทยุที่ใช้แบตเตอรี่ยาประจำตัว ชุดปฐมพยาบาล และเอกสารสำคัญ วางแผนฉุกเฉิน กำหนดจุดนัดพบกับครอบครัว และวางแผนเส้นทางอพยพหากจำเป็น เรียนรู้วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น ความรู้ด้านปฐมพยาบาลสามารถช่วยชีวิตได้ ตรวจสอบความแข็งแรงของบ้าน เสริมความแข็งแรงของโครงสร้างบ้านหากอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหว ยึดสิ่งของ ติดตั้งชั้นวางของตู้ และเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่กับผนังเพื่อป้องกันไม่ให้ล้ม แหล่งข้อมูลเพิ่มเติม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม ลิงก์ไปที่ disaster dot go dot th คู่มือประชาชนเรื่องแผ่นดินไหว ลิงก์ไปที่ ไทยกอฟดอทจีโอดอททีเอช